สวัสดีครับ ผมนายธนดล วงศ์มะลิ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองหนึ่งสามห้า วันนี้ผมจะมาวาดตะเกียบคู่หน้านะครับ อันดับแรกเราเปิดโปรแกรม SolidWorks ครับ ไปที่ไฟล์แล้วเลือกที่การวาดชิ้นงานแบบ part นะครับ เราจะได้หน้าตาออกมาเป็น แบบนี้ครับ เราไปสเก็ตที่ top plane เลยนะครับ วาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ แล้วกดกำหนดขนาดของวงกลมของเรานะครับ เท่ากับ ยี่สิบแปด นะครับ diameter เท่ากับ ยี่สิบแปด มิลนะครับ แล้วคลิกโอเคนะครับ จากนั้นออกจากสเก็ตแล้วทำการยืดโดยใช้คำสั่ง extrude นะครับ โดยกำหนดขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ จากนั้นเรา ทำการสเก็ตส่วนของ ใต้ชิ้นงานที่เรายืดออกมาครับ โดยกำหนด Center Line ขึ้นมาครับ โดยเราจะวาด Center Line ให้ผ่านจุดกึ่งกลางของวงกลมนะครับ แล้วออกจากสเก็ตนะครับ โอเค จากนั้นเราจะสร้าง plane ใหม่เราก็ไป สร้างกดที่ plane นะครับ แล้วคลิกที่เส้น Center Line ที่เราสร้างเมื่อกี้แล้วกดพื้นที่ เนี่ยครับที่เราต้องการให้มันตั้งฉากนะครับ กำหนดให้ตั้งฉาก เก้าสิบ องศาครับ แล้วคลิกโอเคนะครับ แล้วจากนั้นเราจะทำการสเก็ตที่ plane ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ โดยคลิกขวาแล้วกดสเก็ตนะครับ เราจะวาด เส้น ออกมา หนึ่งเส้นนะครับ โอเค เดี๋ยวนั้นเราไปที่วาดเส้นสเก็ตออกมาได้หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปกำหนดขนาดของเส้นสเก็ตนะครับ ไปที่ Smart Dimension แล้ว กดที่เส้น แล้วมุมที่เราต้องการกำหนดขนาดตรงนี้นะครับ กำหนดมุมตรงนี้เท่ากับ สิบเก้า องศานะครับ ขนาดของ เส้นนี้เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ ขนาดของเส้นนี้เท่ากับ สิบแปด นะครับ โอเค เราก็จะได้เส้นกำหนดขนาด เส้นสเก็ตของเรามาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะทำการสเก็ตต่อนะครับ โดยไปที่ไลน์เหมือนเดิมนะครับ แล้วทำการวาดเลยนะครับ โอเคครับ เราวาดเส้นหน้าตาของเราให้ประมาณนี้นะครับ แล้ว กดลบมุมนะครับ คลิกโอเคนะครับ กำหนดขนาดนะครับ มุมตรงนี้ มุมตรงนี้นะครับ เท่ากับสามนะครับ รัศมีตรงนี้นะครับ เท่ากับสาม รัศมีตรงนี้เท่ากับห้านะครับ ความกว้างของนี้เท่ากับยี่สิบแปดครับ โอเคครับ เราได้หน้าต่างมาเป็นแบบนี้นะครับ เราออกจากสเก็ตแล้วครับ แล้วเราทำการทำการ extrude นะครับ ขึ้นมานะครับ โดยกำหนดขนาดเท่ากับ สิบ เท่ากับ แปด มิลนะครับ ครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะทำการสเก็ตในส่วนของข้างบนนี้นะครับ โดยวาดวงกลมให้อีกหนึ่งวงนะครับ กำหนดขนาด diameter เท่ากับ สาม สามสิบสาม มิลนะครับ โอเคนะครับ แล้วออกจากสเก็ต เราก็ทำการ extrude ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยกำหนดเท่ากับ สิบ มิลนะครับ จากนั้นคลิกขวาตรงพื้นที่นี้แล้วกดสเก็ตอีกทีนะครับ วาดวงกลมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กำหนด diameter เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ จากนั้นออกจากสเก็ตนะครับ ทำการ extrude ขึ้นมานะครับ โดยความยาวเท่ากับ ร้อย ร้อยยี่สิบ นะครับ คลิกโอเคครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งนะครับ กดแล้วก็ทำการวาดนะครับ นี่กำหนด diameter เท่ากับ สิบแปด มิลนะครับ เอ้ย สิบสี่ มิลนะครับ เช่น เช่นเดิมครับ ทำการ extrude ขึ้นมาครับ ความสูงเท่ากับ ยี่สิบห้า มิลนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นเราทำการ fillet นะครับ ผมให้ สอง องศานะครับ ส่วนของนี้ แล้วคลิกโอเคนะครับ นะครับ เราก็จะได้ ตะเกียบคู่หน้าของเรามาหนึ่งอันนะครับ ผมขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ